ดวงของชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนมีนาคม 2567 นะ การงานดีนะครับสำหรับคนที่ไม่รอโอกาส ใครจะไปสมัครงานหรือไปสอบแข่งขันที่ไหนนี่นะ สอบได้สอบติดนะครับ งานก็จะเริ่ม มีออเดอร์เข้ามาเยอะขึ้นนะครับถ้าใครที่ทำ ค้าขายอยู่นะใครที่ทำธุรกิจต่างๆนี่คือ งานจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะครับหากมันนิ่งมาจากเดือนที่แล้วเดือนนี้คือ งาน ขยับขยาย งานเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็เตรียมตัวเหนื่อยเลยนะชาวลัคนาตุลนะครับ การเงินเนี่ยให้ระวังอย่าให้ใครยืม นะครับ การลงทุนถึงแม้ว่างานคุณมันเริ่มจะเดินหน้านะอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงต้นเดือน มีอะไรขายขายไปก่อน นะครับใจเย็นๆนะครับ หนี้สิน ที่คนเขายืมไปเนี่ย ได้คืนยาก นะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่าย จะเป็นแบบนี้นะ ใครที่ทำพวกร้านเครื่องดื่มอยู่นะโอ้โหแบบช่วงเวลานี้เลยแหละ หน้าร้อนนี่คือขายดีแน่นอนนะครับ เดือนมีนานี่นะมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะจริงๆมันเข้าหน้าร้อนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วแหละนะครับ ใครที่ทำอสังหาเกี่ยวกับพวกบ้านเช่าหอพักอยู่นะ อันนี้คือก็จะดีนะครับมีคนเข้ามาเช่า มีที่พักอะไรแบบให้คนพักเช่าแบบรายวันเนี่ยรายเดือนก็ได้นี่คือดีมากๆนะครับ ร้านเครื่องดื่มร้านอาหารแบบนี้ ก็ได้ ตัวคุณเองนี่คือมีเกณฑ์น้ำหนักเพิ่มด้วย นะอันนี้ใครที่แบบไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันจะมีความสุขในการกินนะในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะของหวาน นะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับใครที่ทำงานบริษัทหรืองานราชการอยู่นะอาจจะได้ย้ายไปตำแหน่งไปไกลขึ้น นะครับเนี่ย มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดขึ้นนะครับได้ตำแหน่งบางทีตำแหน่งมันขึ้นไปแต่เงินมันไม่ขึ้นตามอันนี้คือก็ต้องทำใจนิดนึงนะ ครับชาวลัคนาตุล เข้าช่วงปลายเดือนนะใครอยากลงทุนให้ลงทุนในช่วงปลายเดือนนะครับอย่างที่บอกว่าช่วงต้นเดือนคือให้นิ่งๆไว้ก่อน พอมาปลายเดือนนี่คือลงทุนได้นะ ครับหรือใครเป็นนักขายอยู่แล้วนี่คือ พวกการเซลล์ต่างๆเนี่ย หรือเป็นนายประกันนะครับ นายหน้าเนี่ยก็ได้นะ มันจะขยับกลับมาขายง่ายปิดดีลง่ายขึ้นในช่วงท้ายๆเดือน นะชาวลัคนาตุลนะครับ ช่วงต้นเดือนอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นๆรอโอกาสก่อนนะ ร้านค้าร้านขายของคุณนี่คือก็มีลูกค้าประจำแล้วล่ะเนี่ยทำธุรกิจอะไรก็ได้นะอยากจะทำธุรกิจเพิ่มเนี่ย พอเข้าช่วงปลายเดือนนี้เนี่ย เริ่มทำเริ่มอะไรได้แล้วนะครับลงทุนต่อได้ นะครับชาวลัคนาตุลนะครับ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ